อ่าสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็วันที่สี่มกราคมนะครับวันอังคารนะครับก็ เริ่มทำงานกันแล้วเนาะใช่ไหม <laughs> เริ่มทำงานกันแล้วก็อาจจะรู้สึกเป็นไงติดขัดขัดข้องหน่อยหยุดมาหลายวันนะครับก็สู้ๆนะครับปีใหม่แล้วผมว่าก็ มันน่าจะเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นวันใหม่เริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ขอให้ทุกท่าน มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นทุกๆวันนะครับดีขึ้นทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเงินทองหรืออะไรก็ตามอ่ะเอาให้มันแบบพีคกันสุดๆไปเลยเนาะ อ่าโอเคครับก็ วันนี้ครับก็เหมือนเดิมครับ ketogenic ง่ายๆสไตล์หมอท็อปนะครับยากๆเราไม่ทำนะครับเราชอบง่ายๆนะครับ เพราะว่าเวลาทำยากๆแล้วมันทำได้ไม่นานไงนะครับอย่าลืมนะครับเรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับอ่าก็มีเพื่อนนะครับในคลาสของผม ketogenic นะครับอ่า วี ไอ พี Club นะครับก็เพื่อนๆนะครับก็มักจะสอบถามกันมาผมก็จะเข้าไปตอบคำถามให้ทุกวันอยู่แล้วในกลุ่มปิดนะครับก็สอบถามกันมาว่าเฮ้ย ทานโปรตีนน่ะ แบบไหนที่เรียกว่าพออ่ะทาน ketogenic อ่ะเพราะว่า ปกติได้ยินมาว่าถ้าเราอยากจะแบบหุ่นดีเนี่ยเราต้องทานโปรตีน หนึ่งจุดห้า กรัมถึง สอง กรัม per กิโลเลยนะต่อกิโลเลยแล้วก็แบบ กินอาหารไม่ไหวหรอกจะให้ไปกินเนื้อกินหมูกินอะไรเยอะแยะมันกินไม่ถึงหรอกต้องไปกินเวย์โปรตีนสิมันถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเขาก็ถามมานะครับแล้วก็บางคนก็ซื้อเวย์มาตุนไว้เยอะเลยก่อนเข้าคอร์สนะครับผมก็บอกว่าเออเอาไปแจกคนอื่นเถอะ <laughs> พูดตรงๆนะเอาไปแจกคนอื่นเถอะนะครับ ก็แจกคนที่เขาทานไม่ค่อยไหวนะครับหรือว่าเป็นพวกผู้ป่วยหรือว่า คนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับอยากที่จะต้องการโปรตีนเข้าไปแล้วก็ทานเนื้อสัตว์หรือว่าทานอาหารที่มีโปรตีนสูงไม่ไหวอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนปกติผมแนะนำให้ทานโปรตีนจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือเครื่องในหรืออะไรก็ตามนะฮะทานได้หมดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคราวนี้คำว่าโปรตีนพอเนี่ยผมบอกงี้เลยฮะ ท่านไม่ต้องไปคำนวณหรอกครับไอ้ หนึ่งจุดสอง กรัม หนึ่งจุดห้า กรัม สองจุดศูนย์ กรัมคือใครอยากคำนวณผมไม่ว่านะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสไตล์หมอท็อปคือไม่ชอบคำนวณฮะเวียนหัวเพราะว่าคำนวณไปก็มักจะไม่ถูกนะครับไก่ต้มไก่ย่างไก่ปิ้งไก่นึ่งไก่ทอดไม่รู้จะคำนวณยังไงนะครับแคลอรี่เอยร้อนเอยเย็นเอยแคลอรี่ก็คำนวณไม่ถูกโปรตีนก็ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับปลาดิบเนี่ยปลาดิบปลาเผาปลานึ่งปลาทอดเนี่ยจำนวนโปรตีนที่ดูดซึมก็ไม่เท่ากันไม่รู้จะคำนวณยังไงเพราะฉะนั้นแล้วให้ร่างกายเราคำนวณครับ ให้ร่างกายเราคำนวณยังไงโปรตีนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราอิ่มหรือไม่อิ่มถ้าเราทานโปรตีนพอเราจะอิ่มนะครับบางคนบอกเฮ้ยจริงเหรอผมบอกจริงแต่นั่นจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าท่านต้องทานน้ำตาลต่ำคือ low carb diet และ ketogenic diet ไม่อย่างนั้นท่านทานเท่าไหร่ก็จะไม่อิ่มท่านทานโปรตีนเอ่ยทานน้ำตาลเอ่ยเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มต้องทานตลอดนะครับเพราะนั้นแล้วแคลอรี่จะเกิน แต่ถ้าเกิดท่านทานน้ำตาลต่ำนะครับแคลอรี่จะไม่เกิน จะไม่เกินเลยนะครับโปรตีนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดให้ท่านอิ่มเพราะฉะนั้นโปรตีนแต่ละมื้อนะครับแนะนำว่ามื้อละหนึ่งฝ่ามือนะครับวันหนึ่งท่านทาน สองถึงสาม มื้อนะครับโดยส่วนตัวผมผมทานสองมื้อนะครับทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนเนี่ยผมจะทานมื้อละหนึ่งฝ่ามือหรือหนึ่งฝ่ามือครึ่งนะครับเช่นแซลมอนสักหนึ่งชิ้นนะครับไข่สักสองฟอง แบบนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นโปรตีนในหนึ่งมื้อหรืออาจจะเพิ่ม เนื้อไก่อาจจะเป็นสะโพกไก่หรือน่องไก่อะไรสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นอกไก่นะฮะมันไม่อร่อย <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันด้วยบอกเลยแถมกระตุ้นอินซูลินมากกว่าเนื้อไก่ที่เป็นสะโพกเป็นอะไรที่มันมีไขมันแทรกอยู่แถมอร่อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรตีนเท่าไหร่ถึงพอสำหรับชาว ketogenic ชาว low carb diet นะครับแล้วง่ายต่อการคำนวณก็คือโปรตีนหนึ่งฝ่ามือ ต่อหนึ่งมื้อและเป็นโปรตีนธรรมชาตินะครับจะเป็นไข่แดงจะเป็นเนื้อสัตว์จะเป็นเครื่องในจะเป็นอะไรก็ได้นะครับก็จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยง่ายนะครับทำอะไรให้มันง่ายฮะอย่าทำอะไรให้มันยากทำยากแล้วมันท้อท้อเสร็จก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็มาวนเวียนซื้อยาลดความอ้วนกินกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เนาะโอเคนะก็สู้ๆทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับแพ้เป็นฐานผ่านเป็นเพชรสู้ๆครับทุกคนครับหวังให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงหุ่นที่ดีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและจิตใจที่เข้มแข็งตลอดปีใหม่นี้ทุกคนครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าคราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่าเออ ไม่ค่อยกล้าที่จะทาน ketogenic อะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย